สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ Pupe Signature นะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชม Pupe Signature เป็นครั้งแรกนะคะ รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ปูเป้ในการทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้จะมาเล่าเรื่องกุมารทองให้ฟังนะคะ สำหรับใครที่อยากเสาะหากุมารทองศักดิ์สิทธิ์ดีๆสักองค์หนึ่งนะคะ มาบูชา ปูเป้จะมาเล่าถึงกุมารทองที่บ้านนะคะว่า เมื่อก่อนนั้นนะคะปูเป้อะไม่ได้เลี้ยงกุมารทองหรอกนะคะ แต่ว่ากุมารทองนี้ได้มาจาก น้าที่เป็นร่างทรงนะคะ ซึ่งเขาเสียชีวิตลง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอากุมารทองนี้นะคะ ไปไว้ไหน ก็เลยรับ เอามาอยู่บ้านด้วยนะคะ เขาชื่อว่าทรงสิทธิ์นะคะ ร่างกุมารทองนี้นะคะ ชื่อทรงสิทธิ์ เป็นเด็กผู้ชายอายุ150 ปีนะคะ แล้วก็มีพายดำอยู่องค์หนึ่งด้วยมาด้วยกันคู่กันนะคะ พายดำนี้แต่ว่าเป็นสายขาวนะคะ ที่บอกว่ามันจะมีกุมารพายดำอะสายดำ ก็คือเวลาจะเลี้ยงเขาบูชาเขาต้องบูชาด้วยเนื้อสด และก็เลือดเท่านั้น แต่พายดำอันนี้ตัวองค์นี้จะเป็นพุทธคุณนะคะ มีเหมือนกันนะคะ ต้องเลือกให้ดีๆสำหรับใครที่จะเล่นทางด้านกุมาร พายดำสายดำสายขาวอันนี้ต้องเลือกดีๆนะคะ นั่นแหละค่ะปูเป้จะจุดประกายเรื่องนี้ว่าเจ้า ทรงสิทธิ์นั้นนะคะ อยู่มาอยู่มานะคะ ก็คือตอนที่นำเข้าบ้านนั้นก็ไม่รู้จะบูชายังไงนะเขาก็จะมีบ้านทรงไทยของเขาหลังหนึ่งแล้วก็รูปเคารพเขาหลังหนึ่งนะคะ แล้วก็บอกเขาว่า ก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไง ก็ให้มาอยู่ด้วยกันก็แล้วกัน แล้วก็อยู่ตรงไหนก็เลือกได้ตามสบายเลย แล้วเวลาจะกินอะไร เวลาที่ จะกินอะไร เดี๋ยวก็เรียกกินก็มากินด้วยกันเลย จะไม่ได้จัดเอาไว้ให้ เพราะว่าตอนนั้นน่ะไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่นะคะว่า เอ๊ะกุมารทองมีจริงไหมนะ แล้วอยู่มาอยู่ไปนะคะ ปรากฏว่า ทรงสิทธิ์นั้นน่ะ เขา ได้ไปอยู่บ้านใหม่แล้ว ก็เหมือนกับว่าเขาเห็นใคร คือเขาอะไปเที่ยว พอไปเที่ยวปุ๊บเขาอะไปเจอเพื่อน เขาก็จะไปอยู่ที่นั่นนะคะ และก็จะมีกุมารทองตัวอื่นเข้ามาสิงในร่างเคารพของเจ้าทรงสิทธิ์เนี้ยมาแทน ด้วยการที่ว่าเราไหว้กราบไหว้เขาประจำในเมื่อทรงสิทธิ์เขาไม่อยู่ใช่ไหม กุมารตัวอื่นนะเขาก็เข้ามาแฝงแทนนะคะ อันนี้จริงนะ ก็ที่ถึงบอกถึงปูเป้ถึงได้บอกว่าอย่าให้กุมารหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะไปหากินไกล ก็คือหมายถึงว่าศาลพระภูมิที่เรา ตั้งศาลที่บ้านเราควรจะหมั่นทำความสะอาด แล้วก็บูชา กราบไหว้ มีน้ำมีข้าวให้กับท่านอยู่บ่อยๆ ไอ้เจ้ากุมารทองทรงสิทธิ์นี่ก็เหมือนกันนะคะ ไปแล้วก็ไม่ได้กลับมาเลย แล้วก็จะมี กุมารทองอื่นมาแฝงอยู่ นั่นก็เป็นผู้หญิงมาแทนนะคะ แต่อยู่ในรูปเคารพเป็นเด็กผู้ชายเนาะ ก็ เป็นเขาชื่อส้ม เขาบอกว่าเขาชื่อส้มนะคะ เขาก็เนี่ยมาเล่นกับหลานเราทุกวันเลยนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันกลับมาจากโรงเรียนนั้น เขาก็มาเล่นกับพี่ส้ม แล้วก็ถามหลานนะคะ ว่าเล่นกับใคร เขาก็บอกว่าเล่นกับพี่ส้ม นี่ไงพี่ส้ม บอกไหนพี่ส้มมึง นี่ไงพี่ส้ม นั่งอยู่เนี่ย พอดีหลานเขาเห็นนะคะ ว่าเป็นเด็กผู้หญิง มานั่งเนี่ยเล่นกันเนี่ย ตอนกลับมาจากโรงเรียนน่ะ ก็มาเล่นกัน แล้วก็เราก็จะฝึกให้หลานนั้นน่ะไหว้พระ กราบพระก่อนนอนทุกวันนะคะ เขาก็ไหว้แล้วเขาก็คุยกับพี่ส้ม เขาก็คุยระหว่างที่เราสวดมนต์ไปนั้น เขาก็นั่งคุยกับ ไอ้ร่างกุมารชื่อส้มนี้นะคะ เวลาผ่านไป เจ้าส้มก็จะเกเรมากขึ้นนะคะ ก็แกล้งหลานบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนที่เรายายเขาไปทำความสะอาด แล้วก็ ทำเจ้าร่างของเจ้าส้มเนี่ยตกลงมาขาหัก เจ้าส้ม เขาทำอะไรผู้ใหญ่ในบ้านไม่ได้ เขาก็เลยไปแกล้งหลานของปูเป้แทนนะคะ โดยการตีขา มันเจ็บขามาก ถามว่าไปล้มมาหรือเปล่าอะไร เขาบอกว่าเปล่า มันก็คือล้มมาจากแผล มันไม่ได้เจ็บ แต่มันเจ็บที่ขาประมาณแบบหน้าแข้งอะ แต่เขาไปล้มมามีแผลที่หัวเข่า เขาบอกเขาไม่ได้เจ็บตรงหัวเข่า เขาเจ็บตรงหน้าแข้ง แล้วเขาก็มองไปที่ตรงบันไดทางขึ้นบ้าน เขาเห็น กุมารส้มยืนอยู่ หน้าตาถมึงทึง ก็เลยบอกว่า ถ้าคิดจะอยู่ด้วยกัน อย่ามารังแก กัน อย่ามารังแกหลาน เดี๋ยวจะไป บูชา จะไปเช่า รูปเคารพให้เหมือนเดิม ถ้าหากว่าดื้อก็จะไม่ให้อยู่ จะเอาไปทำลายทิ้งซะ อะไรแบบนี้ ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกันอีก นะคะ พอเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ไปเช่ารูปเคารพให้เขา โดยเอาเขาไปด้วยไปเลือกว่าเขาอยากได้แบบใดนะคะ ก็เดินหาทั่วห้างเลยนะคะ มันก็ไม่ถูกใจสักทีนะคะ โดยที่ว่าเขาเป็นผู้หญิงเราก็อยากจะให้ร่างผู้หญิงนะ จนเดินเหนื่อยแล้ว ก็คิดจะกลับ บอกส้ม ไม่เห็นจะมีจะชอบก็จะกลับแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย ใจมันนึกอะไรก็ไม่รู้นะ เหมือนกับว่าเขาคงโดนจิตโดนใจนะ ให้ปูเป้อะเดินไปเข้าห้องน้ำใช่ไหม มันจะมีทางเข้า ระหว่างทางที่เดินไปเข้าห้องน้ำในห้างนั้นนะคะ ก็จะมีร้านพวกเช่ากุมาร พวกพระ พวกอะไรเงี้ย รูปภาพพวกพระนะคะ เยอะแยะเลย ก็เลยเดินเข้าไป ก็เดินไปเดินมาสายตาก็ไปสะดุดกับรูปเคารพอันเดิมนะคะ เหมือนของทรงสิทธิ์เป๊ะเลย สีส้มนะคะ เป็นชุดสีส้มนะ ชุดกุมารสีส้ม ก็เลยบอกคิดในใจส้มจะเอาตัวนี้เหรอ เป็นชุดของเด็กผู้ชายนะ เป็นรูปเด็กผู้ชายนะ ถือจักรด้วยนะคะ อันเนี้ยถือจักร เขาจะเอาวันนี้นะคะ ก็เลยเช่าบูชาอันนี้มาแทนอันเดิมที่เสียไปนะคะ แต่ตอนที่บอกอะบอกส้มนะคะ หลานก็หายเจ็บขาเลยนะ ก็เลยบอกว่าก็คิดว่าเขาคงรับฟังและเป็นเพื่อนเล่นของหลานเราได้นะ ถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยังอยู่แต่หลานก็โตแล้ว ก็ไม่ได้สนใจส้มแล้วนะคะ ก็เขาก็ยังอยู่นะคะ แล้วเขาก็เล่นกับเพื่อนเขาอะเพราะว่าที่บ้านนั้นนะค่อนข้างจะมีกุมารที่มาจากที่อื่นมาเล่นด้วยบ่อยนะคะ แล้วก็กุมารจากที่บ้านอะหมายถึงว่าท่านเจ้าของที่เจ้าของทางก็มีกุมารของเขาอยู่3องค์นะคะ ในการดูแลบ้านเขาก็เล่นของเขา แล้วก็เวลาที่บ้านก็จะมีซื้อของเล่นให้ แล้วก็ถวายพวกนมพวกน้ำพวกขนมอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เขาก็อยู่ของเขาไปนะคะสำหรับใครที่อยากได้กุมารทองมาบูชาก็จะบอกว่าต้องเลี้ยงเขาให้ดีหน่อยนะคะ ถ้าหากได้กุมารทองที่เกเรมานี่ก็อยู่ยากนะ เขาก็จะแกล้งนู่นนี่นั่นนะคะ แต่สำหรับได้กุมารทองที่ดีมาเขาก็จะช่วยในการทำมาหากินนะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนเล่นของลูกๆของหลานเราได้นะคะ แต่สำหรับใครที่จะนำมาบูชาเพื่อการค้าขายนี้ ก็น่าจะเลือกที่แบบว่าสำนักดีๆหน่อยนะ ก็อย่าเอาที่ว่าตามเพจ อย่างพวก Lazada Shopee อะไรอย่างนี้นะคะ เราควรจะไปหาที่วัดแล้วก็สิ่งสถานที่ที่เชื่อถือได้นะคะสำหรับปูเป้นั้นได้มาจากน้าที่เป็นร่างทรง ซึ่งเขาเสียชีวิตไป มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะเราก็ต้องรับของเขามานะคะ ก็จะมีหลายต่อหลายอย่างที่ปูเป้ไม่ได้ชำนาญในเรื่องนี้ อย่างเช่น พระนางเรือล่มอย่างนี้นะคะ พระสุพรรณกัลยา แต่พระสุพรรณกัลยานี้ท่านก็ยังเห็นเดินอยู่ในบ้านอยู่นะ ก็อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วแต่นะคะ ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนนะคะปูเป้จะมาเล่าเรื่องกุมารทองให้ฟัง เผื่อว่าเป็นแนวทางที่เพื่อนๆอยากจะไปบูชา กุมารทองมาบูชาที่บ้านเป็นเพื่อนของเพื่อนๆและลูกหลานของเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะปูเป้ฝากนิดนึงนะคะ อย่าลืมนะคะ หาสำนักที่เชื่อถือได้นะคะ อย่าเช่าจากสำนักเก๊นะคะ เพราะว่าจะเจอของแถมโดยไม่รู้ตัวนะคะ ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ